สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 7 ตุลาคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูของเมื่อวานได้พิเศษ 94 นะคะ เมื่อวานเข้าครั้งเดียวนะคะ ได้พิเศษ 94 สำหรับวันนี้เด่นที่ 1 กับ 6 นะคะ วัดใจให้ที่ 1 2 4 12 14 24 16 นะคะ แล้วก็ 67 เม็ดเดียวดิฉันให้ 16 นะคะ เม็ดเดียวให้ 16 124 611 661 261 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกัน กันบน 59 นะคะ กันบน 59 12 14 24 16 7 67 467 147 217 กัน 44 กับ 77 ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าเยอะนะคะ ทั้งหมดจะมี 21 ชุดนะคะ ถ้าเห็นว่าเยอะก็ใช้แค่ชุดเด่นนะคะ ใช้แค่ชุดเด่น 10 ชุด แล้วก็กัน 59 นะคะ หรือไม่ก็เอา 59 มากันบนนะคะ ใช้ 5 เติมข้างหน้าชุดเด่นนะคะ และใช้ 9 เติมข้างหน้าชุดเด่น แล้วก็กัน 59 หนึ่งตัวนะคะ กัน 59 หนึ่งตัว ก็เมื่อวานนี้ดิฉันก็ให้ดูแต่ข้างล่าง ก็มองไม่เห็นข้างบนนะคะ เนื่องจากรีบก็ไม่ได้เช็คดูคลิปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้จะเน้นให้ดูข้างบน นะคะ เม็ดเดียว 16 นะคะ 16 216 นะคะ 261 261 216 นะคะ ในสามชุดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ